สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้เวลาบ่าย3 โมงกับอีก 26 นาทีนะครับ บินเดี่ยวเที่ยวไทยจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศระหว่างการเดินทางจากบางพลัดไปนครปฐมจะหาลูกชิ้นปลาทานกันนะครับ ดูครับว่าจะมีไหมครับบนถนนเส้นนี้อ้าวเจอแล้วครับ เจอพอดีนี่เลยครับ แวะเลย ลูกชิ้นปลาเยาวราชไปกันเลย เอาลูกชิ้นปลาแยกแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งแยกอย่างละกล่อง
ลูกชิ้นกุ้งกองหนึ่งลูกชิ้นปลากองหนึ่งเหรอคะว่ารวม
ครับ อย่างละกล่อง ครับ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เกี๊ยวฮ่องกงค่ะ
เดี๋ยวโกเอาด้วยฮะ ครับ ตอนนี้ก็รอลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวฮ่องกง3อย่างนะครับ
Okay.
สั่งห่อกลับบ้าน <laughs> แต่คงไม่นะครับ น่าจะหมดในรถมากกว่านะครับ <laughs> หิว รอแป๊บหนึ่งนะครับ ได้มาแล้ว3อย่างเลยครับ ไปละ เอ๊ะ เดี๋ยวแวะล้างมือก่อนนะครับ รับเงินทอนมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหน โอ้ถึงรถแล้ว ซัดกันในรถเลยนะครับ นี่ถึงรถแล้ว นี่แหละครับ ลูกชิ้นที่เราซื้อมาเมื่อกี้ อันนี้คือลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้นปลาครับอันนี้ลูกชิ้นปลา ส่วนอันนี้น่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวฮ่องกงนะครับนี่ก๋วยเตี๋ยวฮ่องกงนะครับ นี่ดูครับก๋วยเตี๋ยวฮ่องกง โอ้น่าทานมากนะครับ ก๋วยเตี๋ยวฮ่องกง น่ากินนะอันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งนะฮะ หอมเจียวนี่ตรงนี้ในนี้มีน้ำจิ้มมาให้นะครับ ในถุงนี้มีน้ำจิ้มมาให้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำจิ้มกันนะครับทั้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งนะครับเตี๋ยวฮ่องกงนี่เขามีน้ำจิ้มมาใส่มันในกล่องแบบมีแบบแยกฮะครับตอนนี้ก็ต้องลองกินน้ำจิ้มดูนะครับเมื่อกี้กินแบบไม่มีน้ำจิ้มโอ้โหสุดยอดมากเลยอร่อยคุ้มค่ามากเลยครับอร่อยมาก สุดยอดแล้วกันนี้ครับต้องจุ่มให้มัน คลุกเคล้ามากๆนะครับ เดี๋ยวต้องลองกินดูนะครับว่าอร่อยไหมรสชาติน้ำจิ้มคล้ายๆเกี๊ยวเลยครับมีแป้งด้วยข้าง
Okay.
เด็ดจริงๆอันนี้คือลูกชิ้นปลานะครับ นี่ครับ จิ้มลองดูนะครับลองชิม รสมันนุ่มไม่มีกลิ่นคาวปลาเลยอร่อยครับอร่อยมากครับสุดยอดมากเลยน้ำจิ้มก็อร่อยครับทานลูกชิ้นกุ้งดูนี่กินน้ำจิ้มเดียวกันนี่แหละครับพอแล้วไม่ต้องไปหลายน้ำจิ้มอร่อยเหมือนกันของมันจะอร่อยเนาะแม่บอกยังไงก็อร่อยคลุกไปทั่วนะครับนี่แล้วก็งาบเขาให้ อร่อยทุกอย่าง
Okay.
อร่อยมาก เดี๋ยวขอกินให้หมดก่อนนะครับค่อยเดินทางต่อครับหลังจากได้กินลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวฮ่องกงอร่อยมากครับตอนนี้ก็บินเดี่ยวเที่ยวไทยอยากจะกินกาแฟขึ้นมาครับปกติชอบทานมอคค่าของร้านกาแฟพันไทยที่อยู่ในปั๊มพีทีครับไม่รู้ว่าแถวนี้มีหรือเปล่าครับแต่รู้สึกว่าหายากนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่าถ้ามีก็จะกินนะครับ ตอนนี้เราก็บายพาสมาถนนเพชรเกษมนะครับ ขวามือไปนครชัยศรี มีที่ท่องเที่ยวคือตลาดท่าข้าวติดกับแม่น้ำท่าจีน มีวิวสวยๆ มีของกินอร่อยๆมากมายครับ ซ้ายมือนี่เวลาผ่านทีไรเกิดแรงศรัทธามากครับ เป็นมูลนิธิมหาเทพ มีองค์พระพิฆเนศ พระศิวะ พระแม่ปารวตี เดี๋ยวเราจะแวะขอพรท่านก่อนเดินทางต่อกันนะครับ โอมพระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ หนูมุสิกะ คือบริวารและพาหนะขององค์พระพิฆเนศ เวลาเราจะขอพรท่านต้องกระซิบผ่านหูหนูมุสิกะนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับ แต่อย่าลืมเอามืออีกข้างหนึ่งไปป้องหูอีกข้างหนึ่งไว้นะครับ เพื่อกันไม่ให้พรนั้นทะลุหูไปอีกข้างหนึ่ง และเวลาขอพรเสร็จ ก็อย่าลืมนำขนมหรือนมมาถวายท่านนะครับ เรียกว่าต้องติดสินบนกันเลยนะครับ องค์พระพิฆเนศคนไทยจำนวนมากนับถือบูชา โดยเชื่อว่าเป็นเทพแห่งศิลปะวิทยาทุกแขนง จึงสามารถดลบันดาลให้ผู้บูชาทำมาค้าขึ้นประสบความสำเร็จดังใจหวังครับ ผ่านมาผ่านไปอย่าลืมแวะเวียนมาไหว้กันนะครับ แล้วเราจะโชคดี ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงบายพาสเข้านครปฐมแล้วนะครับ มองเห็นพระปฐมเจดีย์แต่ไกลๆน่าเลื่อมใสและน่าศรัทธามากครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึง หน้าองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปบริเวณด้านบนกันนะครับ เพื่อไปไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ พระร่วงโรจนฤทธิ์มีขนาดความสูงวัดจากพระบาทถึงพระเกศ 7 เมตร 42 เซนติเมตร หรือราว 12 ศอก 4 นิ้ว เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติศิลปะแบบสุโขทัย ประทับยืนอยู่บนฐานโลหะทองเหลือง ลายบัวคว่ำบัวหงาย ทำด้วยโลหะทองเหลืองหนัก 100 หาบ หลังจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตแล้ว ตามความในพระราชพินัยกรรมของพระองค์ ระบุว่าให้บรรจุพระบรมราชสรีรังคารของพระองค์ไว้ใต้ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่องค์พระปฐมเจดีย์เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2469 จึงได้ทำพิธีบรรจุพระบรมราชสรีรังคารณใต้ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ตามพระประสงค์ทุกประการ ครับตอนนี้เราก็มาทำบุญ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อเอาไป สักการะบูชา ไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ทำตามแรงศรัทธานะครับ ไม่ได้บังคับว่าต้องบริจาคเท่าไหร่นะครับ จุดดอกไม้ธูปเทียนไหว้เสร็จแล้วก็มาปิดแผ่นทองกันนะครับที่องค์จำลองของพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ เราจะได้แผ่นทองมาด้วย3แผ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดองค์พระกันนะครับไปดูว่า จะมีอะไรทานบ้างครับค่ำวันนี้ หน้ากากครับ อนามัยครับต้องใส่นะครับ หน้ากากอนามัยต้องใส่ แบบมิดชิดนะครับ แอลกอฮอล์ต้องพกพานะครับ พกพาตลอดครับแอลกอฮอล์ฉีดพ่น เวลามีเงินทอนนะครับ พร้อมแล้วไปกันครับ ตรงนี้ก็มีข้าวมันไก่อิสลามเจ้าเก่าระฆังทองน้ำปลาหวานอ๋อนี่ขายน้ำปลาหวานนะครับ โอ้น่าทานมากนะครับ ผลไม้ดองมะม่วงดอง มะลันดองนะครับตรงนี้คนลอยเยอะแยะเลยอะไรบัวลอยแต้จิ๋วอ๋อเป็นบัวลอยครับอันนี้หมูสเต๊ะ หมูสเต๊ะ โอ้เจ้านี้คนรอเยอะมากต้องต่อคิวนะครับ โอ้ตรงนี้ควันกระบอกยงเฉงนะครับ ไอศครีมลอยฟ้า มีรสอะไรบ้างครับ สวัสดีครับมีรสอะไรบ้างอ่ะ
ดูเมนูก่อนครับผมมี8รสครับ ครับ
กะทิสด
ได้ครับ
ท็อปปิ้งใน3อย่างมีอะไรบ้างนี่ครับมีท็อปปิ้งด้วยนะครับ กะทิสดนะครับมีท็อปปิ้งด้วย ท็อปปิ้งผมเอาพันนะ
ครับผม
แล้วก็ ถั่วแดงๆเนี่ยฮะลูกชิ้นลูกชิ้น
ครับ
ว้าวนี่ครับกะทิสดครับ สุดยอด น่าทานมากครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ
นมปั่นเลย
นี่กะทิสด นี่นะครับไอศครีมกะทิสด น่ากินมาก30 บาท ใส่ท็อปปิ้งได้3อย่างนะครับนี่ เอา4อันนะฮะ ครับ อันนี้อะไรข้าวหุ้มฮอทดอกเหรอตรงนี้มีอส่วนครับ อส่วนน่าจะอร่อย มีนั่งปะนายนู้นนั่งได้ปะ
คนละร้านครับต้องใส่กล่องเดียว
เหรอ เหรอโอเคเดี๋ยวมาใหม่ครับ ครับนี่คือบรรยากาศทั่วไปตอนจะมืดแล้วนะครับ เรามาเจอศิลปินแล้วด้วยตอนนี้ นี่เราเจอศิลปินแล้วครับ <laughs>
จากที่ไหนครับ
กรุงเทพครับ <laughs> เดี๋ยวเรามากินก๋วยจั๊บน้ำข้นดีกว่านะครับ นั่งได้ไหมข้างหลังนู้นแหละ มีอะไรบ้างฮะ เอารวมทุกอย่างอ่ะ ได้แล้วครับตอนนี้เราก็จะลองชิมก๋วยจั๊บกันดูนะครับโอ้โห เครื่องล้นๆเลยครับดูครับ หมูสามชั้นล้นเลยครับ เยอะมาก เดี๋ยวเรามาของฝากก่อนนะครับ กล้วยฮะ กล้วย
ไปถึงไหนแล้วครับพี่ไปเรื่อย
<laughs> แล้วก็ เหลืองๆอะ ชุดเท่าไหร่
25
เอามา เพียบเลย กินหมดไหมเนี่ย เยอะแยะเลย ครับนี่บรรยากาศยามเย็นของตลาด องค์พระนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบินเดี่ยวเที่ยวไทยในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ